เฮ้ย อ้าวพลาดครับนาคอสเขาพลาด สวยครับ skill ตาม เขียวครับได้ครับผมได้ กดล้างไปครับกดฮิวครับผมไหล ผมกดเกิดผมซื้อเกิดผมกดเกิดที่อะไรครับมันกดเกิดไม่ได้ครับมันกี่นาทีแล้วครับไอชิป แล้วนะครับผมจะสไลด์ออกทันทีนะครับนี่ครับเห็นไหมครับโอเคครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับREDWOLF นะครับ วันนี้เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วที่ไออาร์มไปกอเลียนนั้นลงไป ผมนั้นเล่น carry ได้ขี้กากมาก เลยครับ คลิปนี้นะครับผมจึงจะมา โชว์ช่ำ HAYATE ใน rank con นะครับจะมาโชว์ช่ำนะมาดูว่าจะช่ำจริงหรือเปล่านะครับ อยากรู้ว่าช่ำจริงหรือเปล่าก็รอดูครับผม โอเคผมเราก็ เลือกตัวนับตัวอะไรเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะ เกมนี้ผมจะหยิบเป็น Purify มานะครับเพราะว่านี่ ตัว CC มันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ ก็เรียกได้ว่ามีทุกตัว <laughs> นะมาลอดก็จะมีอันติใช่ไหม อุ้ยไอ้เชี่ยมัวแต่พูด ลิกเตอร์ก็1แรดก็1อันติอีกโอ้โหนาคอสก็โอ้โหเยอะเยอะอะ ก็นะถ้าไม่เอามานี่ก็ไม่น่าได้ลำนะครับนะ ช่วงแรกๆก็ฟาร์มไปครับยาวๆ ถึง เราไม่ใช่ตัวต้นเกมนะครับเราไม่สามารถไปสู้ใครเขาได้นี่ครับขนาดลาวิวเป็นตัว late game เรายังแทบตาย นะ ยังไงครับ โอ้โหบน3ไม่เลยครับอย่างนี้ เอ้าเหี้ยเตือนแบต ปาดไปเด้ สวยสวย โอ้โหเฮ้ยเมธเรามาได้จังหวะนี้ผมว่าได้ โอ้โหเรียบร้อยโอ้พลาด วิซับโอ้โหโลมดีมากเกือบแล้ว เราไม่ช่ำนะครับต้องให้โลมช่ำนะครับ <laughs> ถ้าโลมไม่ช่วยเมื่อกี้นี่เรียบร้อยนะโดน first blood แน่นอน มาเอาใหม่เมื่อกี้พลาด มาลอดมัน ต้นเกมนะ ถึกจัดเลย อ้าวเพื่อนเราโดนแล้วเวียนโอ้โห บนสี่ มาอะไรอีกจ้ะวะ นำการ โอ้โห เราไม่มีของเราต้องมีตีเร็วสัก2ชิ้นเราถึงจะแบกเพื่อนได้ เอาจังครับจังหวะนี้ป่ามาครับ สวย นี่โอ้โหเลเวล2เลเวล3จะ4แล้ว โอ้มัน4แล้วเรายัง3อยู่เลยอะไรครับเนี่ย มันจะมาโชว์ช่ำหรือโชว์ไก่อยู่เนี่ยเอาป่าโดนอีก เอาอันตีอีก ถ้าจะยากนะครับเกมนี้ ลาวิวนี่ HAYATE ไม่ใช่จะสู้ได้ง่ายๆเลยนะครับ นั่นโอ้โห ฟาร์มครับยาวๆไป เราจะมาโชว์อ่อนเป็นรอบที่2ไม่ได้ โอ้โหมันโดนอย่างนี้ โอ้โหเรียบร้อยในป้อมวิเมทละมา ถือว่าสวย เรียบร้อยครับ มาสิมาหลอด นะครับ HAYATE ครับตัวละลายแท้งนะตัวละลายแท้ง เฮ้ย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  เรียบร้อยกู ขิงปุ๊บตายปั๊บนะฮะ ถึงไม่ชอบขิงนะครับเพราะมันไม่อร่อยเอ้าไม่ใช่นะคนละอย่าง <laughs> มุกไม่ฮานะ นะครับลูบูอ้าว skill หนึ่งเฝ้านะครับโอ้โหเรียบร้อยครับตายด้วย แต่ป้อมเราก็เกือบได้นะครับแต่ก็ไม่คุ้มอยู่ดีครับเพราะป้อมไม่ได้นะ จังหวะนี้อ้าวเหมือน carry จะเดียวอ้าวตีป้อมครับอย่างนี้ เรียบร้อยเอาต่อเพื่อน ได้แน่ๆเรามา3เก่งยังไงก็แพ้ลุมนะครับบอกเลยอุ้ยชิบหาย มันป่าว่ะ โอ้โหเยอะเยอะจัดเพื่อนไม่ไหว โอ้โหเพื่อนต้องปล่อยนะครับ ไม่ได้จริง ถ้าเราไปช่วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเป็นตัวแถม ไม่ดีนะครับไม่ดี เราเคลียร์เว็บนี้เสร็จก็น่าจะสลับ แล้วนะ พอเราได้ป้อมหรือว่าเสียป้อมเนี่ยเราต้องสลับเลนไว้ก่อนนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับแต่สลับไว้ก่อนนะครับพิมพ์ไปเลยครับ นี่ พิมพ์ สลับครับสลับไม่ต้องพิมพ์ยาวนะครับเสียเวลาพิมพ์สลอก็พอ รู้กันนะครับ เฮ้ยปิดได้ เพื่อนเราปิดได้นะครับโอ้โหจังหวะนี้ทีมดีจัดอ้าวชิบหาย ชิบหาย เมื่อกี้ผมจะกดอันติครับแต่ว่าไอ้ <laughs> ปุ่ม record นะครับ มันไปทับปุ่ม ulti ผม ยืนโง่เลยกู อ้าวเมด วิกาลีแรงอยู่เนี่ย สายเวทนะครับคนนี้ปกติจะเห็นกาลีคิใช่ไหมส่วนใหญ่ กาลีเวทก็โหดนะครับไม่ใช่ไม่โหด อ้าวชิบหาย โอ้ไม่ทัน เฮ้ยได้ต้องเอาแล้ว แปะ ทีเดียวสวยครับเก็บงานนะครับไม่ได้โดนเพื่อนด่าแน่ๆครับเมื่อกี้ <laughs> เลือดเหลือแค่นั้นนะครับ เสียหมาเลยครับถ้าไม่ได้เนี่ย โอเค เฮ้ยพี่เอกไลฟ์โหต้องรีบอัดนะครับรีบอัดแล้วรีบดูนะครับ <laughs> โอเคของต่อไปเป็นฟอสเคปนะครับ ไม่ต้องออกโอมิอาร์มนะครับเพราะแต่แรกๆผมก็ออกแหละแต่พอแบบ ขึ้นมาแรงสูงเนี่ยคือแบบ ตัวล้วงนะมันเล่นดีนะมันยืนไม่ได้ครับ ไม่ได้ลำไม่ได้เลยนะครับอันติปุ๊บตายติปุ๊บตายนะครับ ฉะนั้นเราควรมีของถึกไว้หน่อยนะครับแล้วก็ สโลว์เพื่อให้เราดาวกระจายโดนง่ายๆ นะครับ เพื่อน help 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 me เพื่อนมัน5 นาทีแล้วกดล้างไปครับหนีครับไม่งั้นไม่รอดแน่นอนครับ เราเคลียร์ไม่ทันอุ้ยทันอยู่ โอ้เรียบร้อยครับ เมดมันซ้อนนะ ยังไงครับโทบู เรียบร้อยโอ้โห โอ้มันทีมันเล่นดีมากเลย นั่นและกูก็ไปโง่เดินเข้าไปนะครับเมื่อกี้คือผมโง่เองนะครับ จังหวะเมื่อกี้อย่าเดินอย่างนั้นนะครับมัน แหลมไปนะ ผมแบบผม main fighter กับ carry ไงแล้วมันก็แบบ fighter มันก็เดินอย่างนั้นแหละนะเดินหน้าๆหน่อยมันก็เลย ติดครับติดจนไปเล่นกับ carry กันก็ติดมันก็เดินอย่างห้าวเลย เหมือนที่เห็นอย่างในคลิปของ นาคอสนะ เดินอย่างกระแทงไอ้เหี้ย ยากแล้วเกมนี้ โอ้โห ต้องเอานะครับจังหวะนี้ เอ้า โลมได้คิว แอบอุตส่าห์ลำ แย่แล้ว แต่เราจะแพ้ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นแต้มตกครับ <laughs> เดี๋ยวตก 3,000 แต้มนะไม่ใช่เรื่องดี กว่าจะขึ้นไปได้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเราจะมาโยนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ดูครับเงินกู 3,700 อย่างจน โอ้โหฝั่งมันไป 4,000 ทุกคน เหี้ยอะไรเนี่ยขี้อะไรเนี่ยโอ้โห ทักมาไม่ดูอะไรเลยนะครับ คนเขากำลังอัดคลิปอัดขี้เหี้ยอะไร ใช้ไม่ได้ <coughs> ปึ๊บ จังหวะนี้เราควรเดินเคลียร์คีปฟาร์มนะครับ เราไม่ควร fight ครับตอนนี้คือเงินเรา ตามครับ 4,000 เยอะนะครับ อุ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นดิเพื่อน เรียบร้อยครับเสียค่าโง่ ทำไมกูกากอย่างนี้ เฮ้ยจบแล้วเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย ลูโบ ลูโบ ไม่ โอ้เรียบร้อยตายเรียบครับ คลิปล่างเข้า10 วิไม่ทันครับ เฮ้ยหรือว่าทันวะ เฮ้ยทันผมว่าทันนะครับเราอย่าเพิ่งท้อ ผมตาย5ผมไม่แจกหรอกจริงๆมันก็แค่5ตัว แน่นอนครับอันติให้แครี่นะครับ นี่ครับตายครับได้ครับเราต้องพลิกได้ครับ เผ็ดนะครับเราเผ็ดนะครับตอนนี้สวยครับแครี่เอ้ยแครี่ใช่เลเมจครับผมไม่ได้ทำเพี้ยอะไรเลย นะครับต่อไปออกสลิงสติงนะครับ ถ้าได้สลิงสติงมานี่ก็ น่าจะโอเคขึ้น
Okay.
ในระดับหนึ่งก็น่าจะพอมี damage นั่นแหละ นาคอสมันผิวน่าดูนะครับ ผิวกว่าไออาร์มอีกนะครับ <laughs> โอเค เฮ้ย ได้นะเนี่ย อุ้ยโหอะไร ผมได้ผมว่าผมได้แต่กาลีได้นะผมไม่ได้ได้นะ ได้นะครับมันเรามีตัวตีป้อมครับเฮ้ยห้าวห้าวห้าวกูห้าวไม่ใช่มันนะฮะ อ้าวไอ้เชี่ย ปึ๊บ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 โอ้ครึ่งหลอดครับสุดยอด มันยิงกูทีครึ่งหลอดนะไม่ใช่ยิงครับมันเตะครับ เตะทีครึ่งหลอด แล้วเจ้ากูนะครับสับเป็นชุดยังไม่ถึงครึ่งหลอดนะครับสุดยอดมาก เป็นอะไรที่เอพิกนะครับ เชี่ยนาคอสนะครับเกือบแล้ว ถ้ามันมาเอากูก็ตายนะ เรียบร้อยครับด้วงกู ไม่ได้นาคอสด้วย นอนปิดหลังครับยังไงครับและ ปิดไม่ได้นะครับโลมเราเดินให้ เชียร์คลิปไป4 5 9โอ้05ครับลูบู อุ้ยมันรู้ได้ไงวะเปิดโปรครับเปิดโปรเฮ้ย อุ้ย2หมัดแล้วเพื่อนยังจะยืนให้มันนี่อีก อุ้ยฟิกเกอร์เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นสิเพื่อน ชิบหายหลบครับ หลบไม่ได้มีตายแน่นอนครับนาคอสตามนะฮะ นี่นะครับนาคอสมาในพุ่มเมื่อกี้ครับเดินไปมีห้าวมีตายนะ เฮ้ยเพื่อนใจเย็น โอ้สถานการณ์ ตึงเครียดมากนะครับ เราต้องเก็บ4เก็บ5นะครับเพื่อที่จะดันกลับไปให้ได้ ซึ่งกูมือลั่นกว่า skill 1อีกแล้วนะครับ เชี่ยมันโดนมาอีกแล้วโดนด้วยนะครับ แต่คลิปมันไม่เข้านะครับมันเข้าไม่ได้นะครับถ้ามันเข้าคือมันโยนนะครับถ้ามันเข้า กูดาวกระจายไปไหนวะ นะครับเราเคลียร์คลิปล่างนะครับเดี๋ยวนาคอสลอยป้อมเรานะครับไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนครับ น่าเพื่อนเรามันรวมบนแล้วนะครับเราควรรีบ ไปช่วยนะครับอ้าวคลิปกลางเข้านั่นเดินแหลมอีกแล้วกูเมื่อกี้ อย่าทำตามนะครับเมื่อกี้เดินแหลมเมื่อกี้มีโอกาสตายสูงนะครับ ไปครับเข้าครับ ได้ครับ ต้องได้ครับ ไม่ได้กูก็ตามครับ ดาวกระจายว่าวครับ ชิบหายเพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็วเพื่อน สวย ป้อมกลางเพื่อนเราต้องรักษายิ่งชีพเพื่อนมาช่วยเร็ว เพื่อนเราเสียป้อมกลางเราแพ้นะเพื่อน เฮ้ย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 โอ้โห เรียบร้อยครับเพื่อนเรา ไม่ได้เราควรโอเคเราเคคลิปได้นะครับ มันห้าวนะครับและเราก็ห้าวด้วยนะครับเพราะว่าถ้านาคอสมานี่คือเราตายนะครับ ออกมาขนาดนี้แล้ว แต่เราได้นะครับซึ่งนาคอสยังไม่มานะครับ นั่นนะครับนาคอสอยู่ในพุ่ม เรา skill ไปครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นนะครับมันออกครับ skill ทำเหี้ยอะไร เจอคลิปไป เรา อย่างที่บอกครับคือตัวต้นเกมมันเยอะนะ และคือฝั่งมัน late game หลายๆตัวมันทำไม่ค่อยได้นะ อย่างนาคอสเนี่ย late game มันล้วงไม่ค่อยไหวนะ อย่างที่ อาร์มได้บอกไว้นะครับมันไม่ควรไปเล่น late game นะครับนาคอส แต่ปัญหามันคือลาวิลครับถ้าลาวิลมันได้ยิงฟรีชิบหายครับ อุ้ยอ้าวยิงได้ฟ้าด้วย โอ้โห ulti ลัดฟ้าก็มา ใจเย็นครับเจ๊ถอยก่อน dark จะเกิด มันน่าจะโซน dark แล้ว เอ้าใครส่งที่อะไรมาเนี่ยอีกแล้วไออาร์มนะครับคนนี้ ไปไกลตีนกู เฮ้ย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 หลง ไม่เจ็บเลยนะครับรัว skill ไป เอากูกลับมากูเงินนำนะครับตอนนี้ นำแรดมันนะครับนำที่3 <laughs> สูงสุดฝั่งเรานะครับได้แค่ที่3ของฝั่งมันนะครับ เราต้องฟาร์มเพิ่มอีก 10,000 นะครับ ไม่อยากเดินล้ำไปกว่านี้แล้วนะ <laughs> มีโอกาสที่จะโดนปิดหลังและโดนฆ่าตายนะครับนี่ครับแรดเอามังกรเสร็จเราควรถอยนะครับมันจะอยู่แถวๆนี้นะ หรือไม่ก็ไปรวมกลางกับเพื่อนเพื่อเอาคองครับ แน่นอนว่ามันต้องเอาคอง นะครับและดวงเรายืนบ่อนะครับ แววชนะครับสุดยอดไปเลย นะฮะ เพื่อน ฮัลโหล โชโล่ไปทีหนึ่งครับ ยังไม่น่าโชโล่นะครับเล่นอย่างนี้โอ้โห เพื่อนมาจริงมาหน่อยมาหน่อย ถ้าด้วงไม่มานี่เราแพ้แน่นอนนะครับเราไม่มีตัวล้วงนะฮะ ลูบูนี่ก็ไม่น่าจะล้วงได้นะครับน่าจะโดนไขตาย โอ้ โอ้ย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 อ้าวพลาดครับนาคอสเขาพลาด สวยครับ สกิลตาม เขียวครับได้ครับผมได้ กดล้างไปครับกดฮิวครับผมไหล ผมกดเกิดผมซื้อเกิดผมซื้อเกิดผมกดเกิดที่อะไรครับมันกดเกิดไม่ได้ครับมันกี่นาทีแล้วนะฮะไอชิป นั่นครับผมจะสไลด์ออกทันทีนะครับนี่ครับเห็นไหมครับโอ้โหดูมันสเต็ปอะไรกัน ถ้าลาบิวเข้าไฟเมื่อกี้ผมบอกเลยครับไม่รอดนะครับ โดนไขหมดนะเพราะว่าด้วงเรา <laughs> ไม่อยู่ นะฮะและลาวิวเนี่ยครับไข่มังกรด้วงมาแล้วครับบอทหรือเปล่าครับนั่น ขอให้ไม่ใช่แล้วกันนะครับ เชียร์คลิปล่างด้วยเพื่อน หน้าตานะครับเหมือนบอทมากเลยครับการเดินนะครับ นั่นครับเดินเลนอย่างนี้ บอทว่าวะถามก่อนนะครับ บอทหรือเปล่า โอเค ผมว่าใช่ครับเดินดันเลนอย่างนั้นนะฮะ แน่นอนครับ 83% นะไม่ใช่นะครับบอทนะครับ อะไรของกู โอ้โห ไปแจกแต้มฟรีนะครับอย่างนี้ นั่นไงบอทครับ <laughs> เรียบร้อย <sighs> เราชนะนะครับเริ่มนะครับเริ่มหาย <laughs> ยากมากตอนนี้ เรียบร้อยครับผมเดินโง่ครับผมมัวแต่ซื้อของครับแต่มันเอาผมไม่ได้ครับมันก็เสร็จผมนะครับมันเอาไม่ได้มันก็เสร็จนะครับ แน่นอนครับตอนนี้ลามิวมันฟรีแล้วผมแหลกนะครับ ผมก็อันติสวนมันนะครับแล้วมันก็เสียเกิดหรือเปล่าครับมันเสียครับผมรอดครับ <laughs> เกือบแล้วนะครับเกือบแล้วถ้าโดนเรียบร้อยแน่นอน คิดว่าดัน พอได้นะครับไม่น่าจะจบนะครับ มีบอทด้วงนะครับบอทด้วงน่าจะไปถ่วงเวลาพอได้ ไอ้เหี้ย นาคอสมันเจ็บครับนาคอสมันตายครับดูครับความแรงของยาเตเลตเกมนะครับแต่ยังสู้ลาวิวไม่ได้นะครับ นั่นครับเก็บ2ครับจังหวะนี้ นะครับผมกำลังรอจังหวะแดดไอ้เชี่ยคาเลกัดแขนกูนะครับ ไอ้เชี่ยกูคัน มีคนเพิ่งเอาบัฟฟ้าไปนะครับเมื่อกี้ผมเห็นนะครับ นั่นครับของขึ้นครับลาวิวโซโล่ได้นะสบายเลย นั่นครับเห็นไหมครับอะไรครับจะถูกลงโทษด้วยจาก AFK ครับ เรียบร้อยครับ คลิปใหญ่แล้วด้วยครับ ตูตาตูตีตอมแต้มมาเรียบร้อยครับ โอกาสชนะเราแทบจะเป็นศูนย์นะครับตอนนี้ ผมไม่สามารถลำ5เก็บหมดทีมและโชว์ปฏิหารได้ นะครับนี่ครับในพุ่มมีคนครับใจเย็นเพื่อน กูบอกเพื่อนใจเย็นแต่กูเข้านะฮะ นาฮอตเกิดครับเราไม่สามารถเอา dark ได้ถึงอยากจะเอาก็ตาม ตีนกมาครับเคลียร์ไป นันคลิปสูงครับ ความปลอดภัย จากการที่เรานั้น เสียหมดครับตาย5ตาย4อะไรเงี้ย จะได้ แบบคีปมันดันสูงมันจะดันบ้านเรายากขึ้นเพื่อนครับถอยครับเหมือนด้วงจะมาแล้วหรือเปล่าครับ เข้าอย่างนี้ ไม่น่าใช่ <laughs> ผมว่าไม่น่าได้นะถอยก่อนดีกว่า คลิปล่างเราสูงไม่ต้องกังวลครับเอ๊ะโกคือคลิปกลางครับไม่ใช่คลิปล่าง นั่นครับเดินห้าวนะครับเดินห้าวเหมือนใครครับเหมือนผมนะฮะชิบหายครับมันสเต็ปดีนะครับฟิกเกอร์เข้ามาอย่างนี้เหลือ2คนครับเรียบร้อยแน่นอนครับ ผมต้องโชว์ปฏิหารลำ5เท่านั้นครับซึ่งแท้งจะตาย เรียบร้อยครับผมกด Purify ไปแล้วผมไม่สามารถลำ5ได้ครับ เรียบร้อยลาวิวตีป้อมครับ เรียบร้อยครับโอ้ อะไรกันครับเนี่ยแน่นอนครับคลิปที่ผมจะเอาลงครับเนื่องจากว่าผมขี้เกียจไป อัดใหม่โอเค
Okay.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ HAYATE ด้วยนะครับ โอเคเอ้าดาวชดเชยครับเห็นไหมครับผมลงคลิปนี้ได้แล้วนะครับผมแบกนะครับโอเควันนี้พอแค่นี้นะครับ บายครับ